สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาอัปเดตต้นกล้าอายุ สี่ วันแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะคะ แต่ว่าต้นแล้วก็ใบ อ่า ของต้นกล้าของเราก็มีลักษณะที่จะ เขียวเข้มขึ้น แล้วก็ ลำต้นเริ่มยืดขึ้นทีละเล็กทีละน้อยนะคะ เพราะว่า ผักสลัดของเราเขา โตวันต่อวันเลยนะคะ นี่ ตัวที่เขามีลักษณะยืดเราก็ได้ทำการดึงเขาลงไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ สังเกตเขาไปแต่ละวันแต่ละวันนะคะว่า เขามีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะ อยู่ต่อหรือว่าเขาจะไปแล้วนะคะ ก็ ค่อยๆสังเกตดูนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเมล็ดเคลือบนะคะ ในถาดสีฟ้านี้ เดี๋ยวพามาดูทางนี้จะไม่เห็น ตัวนี้ก็เป็นพวกเมล็ดเคลือบนะคะ จะเห็นว่ามีสีขาวๆอยู่ ตัวนี้โบลืมเพาะเผื่อไว้นะคะ ลืมเพาะเผื่อไว้ต้นที่เขาไม่เกิด อ่าต้นที่เขาเปื่อย ก่อน ต้นที่เขามีปัญหาแบบนี้นะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย ติด ติดแผ่นฟองน้ำเกินไป เดี๋ยวโบจะ ดึงเขาขึ้นนิดนึง นะคะ เดี๋ยวใบเขาจะเปื่อยก่อน อ่า นิดนึงพอ เพราะว่าตัวนี้ control ไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าเป็นเมล็ดเคลือบ เราไม่รู้ว่าเขาจะโผล่ทางไหน เราก็เลย จุ่มลงไปเลยนะคะ มาดูต่อไปตัวนี้เป็นเมล็ดฟินเลนะคะ เมล็ดเปื่อยที่เราได้เพาะเขาไว้ ก็ยังมีลักษณะยังไม่แตกต่างมากนะคะ ตรงนี้เขาเป็นใบม้วนๆนี่เป็นปกติของเขานะคะ ไม่ต้องตกใจเพราะว่า มันก็แล้วแต่สายพันธุ์ของเขานะคะ เหมือนตัวนั้น ใบเขาก็จะไม่พันกันนะคะ ตัวนี้เป็นอ่ากรีนโอ๊ก อันนี้เป็นฟินเลเขาก็มีลักษณะเป็นม้วนๆแบบนี้ อ่า แรกๆที่เขายืดนะคะโบก็ได้ อ่าดึงเขาลงไปแล้วนะคะ เขาก็มีลักษณะที่จะต้นแข็งแรงเหมือนเดิมนะคะ ก็อาจจะมีเป็นบางต้นที่เขาไม่ไหวแล้วจริงๆก็คือต้นนี้ไปแล้ว ต้นนี้เหรอ ต้นนี้ก็ โบน่าจะทำเขาหักนะคะ ตอนนั้น ดูน่าจะเริ่ม เปื่อยแล้วนะคะแล้วก็มีตัวนี้ ที่คิดว่าน่าจะจุ่มเขาลงไปเยอะเกินไปเขาเลยไม่เกิดเลย พวกมีลักษณะยืดเดี๋ยวโบจะปล่อยเขาไว้แบบนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเขาสวนมาเขาก็ลงไปแล้ว เอาไว้ดู ตัวนี้ก็เป็นอ่าเมล็ด มินิคอร์สนะคะ ตัวนี้ที่โบได้เพาะในอ่ากล่องพลาสติกกับกระดาษทิชชู่ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาลงในฟองน้ำ เขาก็มีลักษณะที่ ต้นจะพร้อมเพรียงเรียงกันนะคะ เพราะว่าเราได้คัดเลือกเมล็ด ก่อนที่จะปักก็มี ลักษณะที่จะงอกทั้งหมดเลยนะคะ เพราะว่าโบเลือกเมล็ดที่งอกปักลงไปนั่นเอง ตัวนี้ อันนี้เพิ่งมาใหม่อีกแล้วโบเพาะได้เอาลงฟองน้ำเมื่อวานนะคะ พอดีว่ามีลูกค้าสั่งต้นกล้าไว้โบก็เลยเพาะเพิ่มอีกนะคะ ต้นกล้าก็คือ อ่ะลูกค้ามารับที่บ้าน นะคะ ก็เลยได้เพาะเผื่อไว้เดี๋ยวของตัวเองจะไม่พอขายนะคะ ผัก สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากโบจะยังไม่เติมน้ำนะคะลดน้ำเขาลดลงไปนิดเดียวเพราะว่า อ่า แสงเขาก็อยู่ปกตินะคะโบเอาไว้ใต้สแลนแบบนี้นะคะแดด ก็ ไม่เท่าไหร่นะคะเพราะว่าช่วงนี้อากาศเย็น อากาศหนาวเลยแหละนะคะที่บ้านโบที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็คือต้นกล้าของเขาเราเนี่ยชอบอากาศแบบนี้มากๆเลยนะคะมีแสงแดดแล้วก็มีอากาศที่เย็นนะคะเขาก็จะเติบโตได้ดีกว่านะคะก็เลยจะสังเกตว่าในช่วงหน้าฤดูแบบนี้นะคะผักจะเยอะมากๆเพราะว่าคนปลูกได้เยอะนะคะแล้วก็ปลูกผักได้สวย แต่ว่าก็แล้วแต่พื้นที่นะว่าเขาจะ ขายดีขายไม่ดีอะไรยังไงเราก็ต้องหาตลาดด้วยตัวเราเองนะคะขายที่บ้านไม่ได้เราก็ออกออกตลาดประมาณนั้น อาจจะมีลด บ้างแจกบ้างแถมบ้างแบบนี้นะคะ เพื่อเอาลูกค้าก่อนประมาณนั้นโอเคสำหรับวันนี้ก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ